นะมี
ถือว่าคนโดนลุมได้เป็นผม
เขาอยากแบบ deathmatch ก่อนนอน
มาครับมาสร้างคอนเทนต์ เกนจิเพื่อความเป็นเลิศ
กติกาง่ายๆเกนจิอย่างเดียว <laughs> เดี๋ยวการนี้มันการแข่งขันเพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการของเด็กมัธยมเหรอ
<laughs> เดี๋ยว
เลือกกันได้ทุกตัวใช่ไหม
แต่เราจะต้องเลือกเกนจิเท่านั้น
เลือกตัวอะไรก็ได้ครับแล้วก็ force แล้วก็ start game mode ไปเลยครับทุกคนเล่นเกนจิ
ได้
เจอย่าลืม start game mode นะครับ
เกนจิใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราจะเกนจิเพื่อ
เรา
เอา
ความเป็นเลิศ
ไม่บังคับตัวเพราะว่าทุกคนจะมีสัญญาใจต่อกันใครไม่หยิบเกนจิมาเล่นเราจะไปรุมคนนั้นกันนะ
แล้ว งั้น งั้นน้องกดเกนจิที่มันปล่อยสายฟ้าได้นะ
เอ้ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวที่เหลือจะไปรุมเอง
ได้ครับได้ <laughs>
ชอบเลยชอบโดนลุมเนี่ย
มา
เอาแล้ว
เกนจิเพื่อความเป็นเลิศ
ศึกก่อนนอนใช่ไหม
ไอ้มันตึกๆอยู่ข้างหลังอันแน่เจอแล้วคนแรก
เย้ยใครวะ
ชาโดว์สตอมหนีดิหนีสิครับ
เอ้ย หาไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นมือใหม่มือใหม่
โหทุกคนบิวเขาไม่พูดหรือเขาพูดแล้วแต่เราไม่ได้ยินอีกแล้ว
พูดแล้วผมไม่ได้ยินมั้ง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ แล้วสูงสุด
เฮ้ยโอ้ย
กี่ตัวครับเนี่ย
50 เลยฮะ
แค่เดทแมทก็ยี่โอ้ยจัดไปอิ่มอิ่ม
เออได้
ต้องแบบ ต้องโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 
เอ้ย
อะไรวะเนี่ยเยอะชิบหายเลย
เฮ้ยมันจะได้ทักษะการเล่นเกนจิ ไว้ไปเล่นควิกเพย์
เอ้ยใครมาฟาดผม
หาพี่อาร์ตพี่อาร์ต
ใครหมดก่อนแพ้
เออผมต้อง
ใครรีเฟกหมดก่อนแพ้
ทำไมพี่อาร์ตกระโดดหลบอ่ะ
ทุกคนต้องเป็น
ไม่มีคนรู้จักตัว
อุตส่าห์จะที่
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
โอเค
อ๋อสวัสดีครับได้ยิน
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ได้ยินแล้วสวัสดี
แล้วครับ
โอ้
ครับ
กว่าจะได้
อุ้ย ครับผม
มันหลายทางจังวะ
เอาเกนจิเหรอ
ใช่ครับแบบว่า
เกนจิไปครับ
ดวลเกนจิไฟ
เมื่อกี้กดมาเคาน์เตอร์ มันจะหลุดก็เลยรีบกด
ครับผม
เอออย่าแดดพี่อย่าแดดพี่โอเค
เกนจิเมื่อไหร่เขาจะแก้บัตรโปรไฟล์
ไม่เดทก็ได้
เฮ้ย พี่ขอฝากอีกทีเดียว
เกนจิมีบั๊กด้วยเหรอครับ
มันเป็นตรงโปรไฟล์ครับที่เป็นสีดำ
อ๋อเออ
อ๋ออ๋ออันนั้นเป็น
น่าจะเป็นเฉพาะคนครับ
เออของผมไม่เป็นนะแต่พอตะกี้น้องบิ
ว่า
เขาเป็นบางคน
ว เก็บที่ใช่ไหมครับ เออของ
พอบิวทักแล้ว
อะไรนะครับ
บิวเป็นครับ
เป็นเลย
เป็นกันครับ
อืมแต่ของผมไม่เป็น
เฮ้ย
อย่าแย่ง
โอ้โห มาสินะ
มีผมคนเดียวที่ยังไม่มีคิว
มาเดี๋ยวผมยืนนิ่งๆ
เฮ้ยเดี๋ยว
เกนจิไม่ได้ใช้ค้อนไงล่ะคุณต้อง เฮ้ยเดี๋ยวพี่ว่าพี่กดรีเฟกแล้วนะ
เดี๋ยวผม จะเปลี่ยนเกนจิที่ใช้คอร์สมาฆ่าทุกคน
ข้า ข้าภูมิใจเหลือเกินข้าสามารถรีเฟกกระสุนของท่านได้
เฮ้ย
เมื่อกี้คือถ้าเข้าก็คือเข้าหัวเลยก็นั่นแหละ
เอ้ย เอ้ย
อะไรภูมิใจมากเลย
อาจจะมารอร้านเจ
ขอบคุณครับ
เขาอยู่ไหนกันเนี่ยทำไมมันเงียบจังวะ
อยู่แถวนี้แหละ
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
อาโต
ผมยกดาบกัน้ไว้
พี่อาร์ตเฮ้ยพี่ช้างช้างช้างอย่าทำอย่างนี้พี่ช้าง
ที่เดียว
พี่ช้างก็เปิดเบสอัดน้องคน
เฮ้ย
ดึงโอ้
เดียวเลยอะทุกคน
เฮ้ย ฟิวล้าน
เฮ้ย
โดนสัน
เออ
เฮ้ย เฮ้ยคุณตั้งโอ้
รอพอเข่าก่อนละจ้า
ย
ใครเลือดร้อยบ้างไปล้าซะดีๆ
เฮ้ยโอ้โห
เอ้ย
ยอมไม่ยอม
คุณต้องกดชิปใส่เจเลยเจจะตายแล้ว
ไม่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 
ผมเคลียร์กับออฟฟิศอยู่
เออผมรอด
เอ้ย อันนี้ไงล่ะเจ
คุณต้องครับ
รอร้านอีกแล้ว
เราต้องไปลุมครับผม
อ๋อ อุ้ยอะไรวะนี่มันมั่วจังเลย
อุ้ย
เฮ้ย
เอาจริงไหมพอเกจิเยอะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องหันไปกันฝั่งไหนก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมีคนใกล้ตายมีคนใกล้ตาย
อืม โอ้ย
โอ้ย
อุ้ยโอ้โห
ฟิวจะตายแล้วขีดเดียว
วู้
ทำไมอาโต้เขาเอาจังเลยอ่ะเอ้า
เฮ้ย
ไปโดนรีโมท
ขอให้ได้ค่ะโอเค
อุ้ย
ยอมยอมยอม
เอ้ย
<laughs> คุณต้องผมขอโทษ
เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อได้เลยครับ
ฮะ
ได้ได้
เดี๋ยวไป
ครับราตรี
อ๋อครับผม
หาอะไร
สวัสดิ์ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
เออคุณจ้างอย่าทำผม เฮ้ยน้องเจแซงพี่ไปแล้ว
อ๋อ อ๋อไม่ยอมไม่ยอมโอ้เลือดเหลือ10ไปดีกว่า
โอ้โห
เจแซงพี่ไปแล้ว
พูดเอา
รอดเรารอดเรารอด
คุณต้องบอกไม่ไหวแล้วหยิบเลยครับอะไรฟาด
อุ้ย
เฮ้ยผมคิวแรกมาแล้ว
เออโดนแย่งกันทิ้ว
เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
เอาละหลบหลบ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่มันปฏิกิริยาชัด
เอ้ยเจยกดาบรับไว้
พี่
ๆโอ้โหเลือดเหลือ10
โอ้โอ
ไปพี่ฟันก่อน
สู้วันเลือดเต็ม
คนหายไปไหนหมด
อุ้ย
โดนอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย pro player เอาแล้วโดน
เออ
เฮ้ย เบียดอัดกันอย่างนี้
เฮ้ย
เอ้ยอย่าแย่งฮิว
หนีไปตามเพื่อนดีกว่าหนีไปตามเพื่อนดีกว่า
อ้าว
ไม่ได้ไม่ปล่อยเราจะตาม
เฮ้ย นี่หนีเหลือป่าจระเข้ชัดๆ
เอ้ย
โอ้โห
ได้แล้ว
โดน
โอ๊ยอุ๊ยอย่าอย่าอุ๊ย
เจ๊ อ่า
เฮ้ย
ต้องไม่ใช่หลังพี่
เราก็ต้องสวัสดีครับ
ทำไมพี่ไม่เอาข้างหลังเอาผมทำไม
เฮ้ยพี่เล็งเฉพาะคนเลือดน้อยเท่านั้น
โอ
อ๋ออยากตัวนี้ใช่ไหม
้
เดี๋ยวไม่ได้ไม่ให้รัดไม่ให้รัดไม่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 
โอ้ย ทำไมถึงทำกับฉันได้
ไม่
เดี๋ยวใครเปิดดาบเนี่ย
ให้รัดเราจะไม่ให้รัด
โอ้19-15ไม่นะ
ติดติด
โจมาเลยโจโจโอ้ยกันได้จะหลงดาบ skill มาไม่ทัน
เฮ้ย
22-15
อุ้ยเข้าหัวปิ๊งปิ๊งเลย
นี่อ่ะ 3 เม็ด
โอ้เข้าหัวเลย
โอ้ยคุณช้างใจเย็นเอออาโต้ไอจอมหลอย
อ่ะอุ๊ยอ่ะต้องเก็บเลือด เนี่ย
นี่แหละ นี่แหละ
เอ้ย
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อได้ก่อน
หลอย
เฮ้ย
นักปราชญ์นักปราชญ์
เก็บอีก
เฮ้ยเดี๋ยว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 เยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วไปแล้วครับไม่ยุ่งแล้วครับ มาแล้วฮะมาร้านแล้วฮะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ใครอยู่ข้างหลังวะ เอ
เอ้ย
ก็เรียบร้อยครับไปเลยครับไป
อ
สองกี่ตัว
แล้วครับไม่เอาครับคุณอาร์ตนะครับอย่านะครับอาร์ตฮะไม่เอานะฮะ
เอ้ยมีคนจะตาย
คุณต้องเรามาร่วมมือกันครับผม
พี่อาร์ตพี่อาร์ตพี่อาร์ตแค่ร้องเถอะฮะพี่อาร์ต
เฮ้ย
ร่วมมือกันลุมคุณช้าง
อย่าทำอย่างนี้
เราต้องหาเพื่อน
โอ้ยโอ้ยซ้ายขวาไม่เอา
<laughs> ผมบอกว่าเราต้องเป็นเพื่อน
ดอกลมซะดี
เราต้องเป็นเพื่อนกัน
เฮ้ย ซ้ายขวากำสนองอะโดนบ้างครับ
โอ้
ๆไอ้อยู่ไหนวะ
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
เจจะชักดาวได้อยู่แล้วอะแต่เจแบบดาวกระจายมันไม่ออกอะมันออกตีอะโอ้เสียใจอะ
หลอด
อุ้ยอาโต้
เอ้ย
ต้องมานี่เลยพี่ต้องมานี่เลย
เอ้ย
ยอมตกน้ำดีกว่า
ปัดไม่ดัน pro player ต้องลงน้ำ
อย่าครับอย่าหาทำโอ้โห
อุ้ยไม่เอา
ตัวขาด
อ๋อ
เอ้ย double kill double kill
เฮ้ยโอ้โหโดนจน ได้ โอ้โห29โดนนำไปเยอะมาก
จริงๆกันได้20นี่แบบหมด
ยาหนึ่งยาหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เด็กผมใครทำอะไรผม
อุ้ยเฮ้ยโอ้โห นี่
คุณช้างอย่าทำกันอย่างนี้เลย
ใช่
ผมว่าเป็นเกนจิด้วยกันมันเก็บอันติยากเหมือนกันนะเนี่ย
อืม
ใช่มันตัวเล็กอะ
เฮ้ยแต่มัน เนาะเนี่ย
พี่อาร์ตไม่ให้เลือดหรอก
เฮ้ย นี่ลองคิดดูว่าถ้ามีกันสัก8 คน10
ระวังครับทุกคนเจเขาฟาร์มเจเขาดักฟาร์มทำฟาร์มเราอยู่ตรงทำประมงเราอยู่ตรง
คน
อี
แพ็คเลือดน่ะ
โอ้ย ทุกคนเรามาเอ้า
เอ้ยอาโตจะตายแล้วครับออฟฟิศ
ลุมลุม
ทีเดียวทีเดียว
ไม่ให้ไม่มอบไม่แจก
อะไรวะ เราเกิดอะไรขึ้น
โอ้โอ
ไม่ให้ไม่มอบไม่แจก
ใครอยู่ข้างหลังวะ
เอ้ยเจ๊พี่ขอแดด
ใครอยู่ข้างหลังผม
เอ้ยเจเลือดเหลือสี่เจเลือดเหลือสี่
พี่เห็นแล้ว
เอ้ย
ไปแล้วไปแล้วยกไปเอาเลือดยกไปเอาเลือด
อย่าคุณอย่าพุ่งอย่างนี้คุณ
ใครอยู่ตรง
พี่ชาย
ต้อง
แฟงเกนตาย
โอ้ยทีเดียวต่อยไม่ทัน
เลือดเหลือ 8เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลอยหลอย
โอ้ย
อุ้ย
เอื้อรีเฟกขาดอีก2 วิ
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย
เฮ้ย
โดนเด้งลง
เฮ้ย
เราจะดัก
โดน
ไปเลยเฮ้ย
เราจะดักเราจะดักทุกคน
เลย
กลับมา
จะ
โอ
ดักทุกค้น ไปแล้วไปแล้วเลือดเหลือ10อย่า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 
โหยังเดือด
พี่ไม่มีแชท
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงกระสุนหมดแป๊บนึงกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเห็นเรา
อุ้ยพี่อาร์ตหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนที่ใช่ผมจะตกนะ
<laughs>
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊พี่
มีคนทนไม่ได้
เตะลาดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เนี่ย
โอ้เอากับคุณต้องเป็นเกนจิที่ค่าแอสเซทโคตรเยอะอะ
เย้หลอย
ยางไม่ไหวเอาตัวมาแฮกเร็ว
เกือบล่วง
โอ้โห
เฮ้ยโกแดดมาโกแดดก็มา
เออกูได้ทำไงอ่ะ
เอ้ย ใหญ่
มันจังหวะต้องได้อะคือแดดแล้วก็แบบ
เฮ้ย
คือตัวตายแล้วแดดก็
เจ แทงก่อน
คุณช้างอย่าทำผม
ต้องหนีไป
ขอบคุณครับ
I am ready.
ไปกันเองตานี้จบแล้วไป custom game กันเอ้ยแล้วไป quick play ปกติ
ได้นะ
โอ้โห
เฮ้ยใครเก็บฮิวอะไรงงไปหมดแล้วทำไมแท้พี่ตายทุกคนเลย
เฮ้ย ใช่ใช่ โอ้แต่ถ้าเป็นเหมือนกับว่า quick play ทั่วไปแล้วเล่นอย่างนี้ก็มันจะนี่ง่ายขึ้นเหมือนกันนะเหมือนแบบ มือ
แต่มัน
I will not
จะแค้นกันเองนะพี่
ได้สัมผัส ได้ทัช
Come on.
เอ้ย
ต้องเรามาเคลียร์
ข้างหลัง
<laughs> โอ้ยผมโดนแฮก
เจอย่าทำงี้กับพี่ดิ
ผมโดนแฮก
เอ้ยไปคุณเลือดเละเยอะกว่า ไม่ใช่แล้ว
เย้
ว้าว พี่หันกลับมาอย่างนี้ไม่ค่อยทัน
คุณต้องบอกอย่าให้เกนจิถือค้อนนะโว้ยอะไรอย่างงี้
กินแหลกยับ
เออแล้วน่าสนใจเลนมาทุบกันเองน่าสนใจ
โอ้ย
เออ <laughs> หรือว่าเอาอะไรฮะมาสู้กันเอง
หรือ
มาหายอดค้อน
ถืออะไรกันอีกสักเกม
คนเล็งมีคนเล็งมีคนเล็ง
แมตช์หน้าได้นะ
ได้ครับได้
เฮ้ย พี่โดนแฮก
สงครามครูเซเดอร์
กูเซตก็มาว่ะ
โอ้โห ใครมาทุบหลังคอวะ เดี๋ยวเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าอย่านะอย่า
เฮ้ยโอ้ยปาดไปดัด นี่ผมกามาลัดเลยนะเนี่ย
มีคนมาแฮกให้หายอยากและจากไป
ผมโดนแฮก
เฮ้ยเฮ้ยคุณต้องขอผม ขอผมทัชเฮ้ย
อย่านะอย่าพุ่งมานะ อุ้ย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 
เฮ้ย โอ้หลอยอ่ะ
อันเน่
ทำไมพี่ชาร์จเล็งคนเล็งอ่ะทุกคนใจร้าย
ดีแด
เฮ้ย
ขอเธอแค่
เฮ้
คุณต้อง
2 คิวเนี่ย
ย
ยากตรงไหนเนี่ย
ไอ้คุณต้องโดนปาด
นั่น
เฮ้ย เฮ้ยขอบคุณครับคุณ
มันคิวเท่านั้น
โคตรลุม
เราจะทำยังไง
คุณช้างเป็นโบนัสให้เรา
I am ready.
หาตัวไม่ใช่ว่าจะเจอได้ยินแต่เสียง ดีไงเจอแล้ว
เฮ้ยกูดาวไฟ
เล่นแรงเล่นแรงเฮ้ยเอาปากกาเอาปากกา
ทำดีคุณจ๊ะทำดีที่ผมช่วยคุณเอง
<laughs> สมมติ
เหมือนมีคนทรยศ
ออฟฟิศร้อยออฟฟิศร้อยโอ้ย
ขอเถอะแค่คิวเดียวเท่านั้นใครก็ได้ แค่
โอ้ยเห็นอย่างนี้ใช้เวลาเหมือนกันนะเนี่ย
ทุกคนหนีเจแล้วให้มันหมดเวลา
<laughs>
ไปไป
เฮ้ยไม่ต้องมีกันเองแล้วหนีเจ
เฮ้ย
อ้าว
แล้วหนีเจ คุณจ้า
ไม่
เฮ้ย
สิบวิแล้วแล้ว
ไม่เอ้
ดาบ
แล้ว
ยคุณต้องสวยหลบเจหลบเจเก้าวิ
สวน อุ้ย
เก้าวิอย่า อย่าเก้าวิเก้าวิ
เอ้ย
ทุกคนครับเราชนะครับเจแพ้
เฮ้ย
เอาเฮ้ยได้แล้วได้เกมเฉย
แล้วทำไมไม่
อยู่ที่ใครเป็นเหยื่อ
น่าจะสองหัวแน่เลยนี่ไง
โอ้ยนี่ไง
หัวเดียวได้เหอะ
ฮะ จะบอกนะ
<laughs> เรียบร้อยเหยื่อ
เฮ้ยได้เลเวลด้วย
หัวเดียวได้เหอะ
โอ้ยอย่าง
เอ่
ทุกคนครับเรา
ฮา
9 คิว
ชนะเจครับ
9คิวกับ
มา
คืออะไรกันครับเนี่ย
ต่อไปยอดค้อนทองเดี๋ยว
เปลี่ยนฉากไหมเป็นไอเคนวาด
ตัด ตัดก่อน ได้ไอเคนวัดก็ได้
เอาเลนไหมฮะต่อไปฮะ
ครับสงครามครูเสด